อ่าครับ สวัสดีครับ นี่ครับจะเข้าหนังสั้นเรื่องเพื่อนนะครับ ตัวละครแรกเลยครับ ไอติ คนดีมาก
แน่ใจเหรอ
แน่ใจดิ ดูดิ ดูยานั่นดิ เขายังนอนอยู่เลย ไปเถอะกลัวทำไม
แต่แล้วแต่มึงอะ
นี่เลยครับ ไอติ ตัวขาวครับ คนเนี้ย พาเพื่อนโดดเรียนตลอด รู้ทางตลอด คนเนี้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ไปไหนเนี่ย เฮ้ยไปพ่อ มานี่เลยมานี่
นี่นะครับ อ่า คนต่อไปครับ ไอ้นี่เนี่ย เพื่อนผมเหมือนกันครับ ไอ้มอส ไอ้นี่เนี่ยนะ มันเอาแท็บเล็ตเพื่อนมาเล่นครับ แล้วมันก็ไม่เอาใช้โทรศัพท์ตัวเองเล่นนะ มันเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆ สนามฟุตบอลมันยังเล่นนะครับ ลานพระก็ไม่เว้น ที่หนักสุดเนี่ย ดูเอาเองแล้วกันครับ
อ่าเมื่อไหร่จะหยุดเล่น
นี่ครับ ไอ้มอส คนต่อไปก็เป็นเพื่อนผมครับ ไอ้เกอร์
เฮ้ยเพื่อน เรื่องคุยด้วยว่ะ เออวันก่อนอะเราไปเจอทหารไง ราชประสงค์ครับเต็มไปหมดเลยเขียวๆปื๊ดๆถือปืนยิงกันปัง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 เนี่ยมันเลยเพื่อนนายไม่ไปเราเหรอ
ไอเนี่ย บ้าสงคราม ยิงพวกเยอรมัน ฮิตเลอร์ อะไรเงี้ย แม่งชอบมากเลย คนต่อไป ไอโอม ไอเนี่ยนะ สูงมากเลย สูงที่สุดในกลุ่มละ ไม่มีใครสูงเท่ามันสักคนเลย เลย ก็ดูเอาเองแล้วกันครับ
สูงชิบหายแดกเชี่ยอะไรวะ
เหี้ย เป็ดมากเลยสัตว์เอ้ย ดูจ้ะ นี่ครับ คนต่อไปครับ ไอ้ภูมิ เพื่อนสนิทผมเลยนะครับ แต่บางครั้งหน้าเหมือนเกย์ไปนิดนึง แล้วก็ มี เอ่อ คนชอบคนเดียวกันครับ บางครั้งมันไส้เลยผมก็เข้าไป พูดกับมันว่า
เหี้ย เกย์
เคเหี้ย
คนสุดท้ายครับ ผมเองครับ ชื่อบิ๊ก บ้าพลัง บ้ากล้อง บ้ากล้ามนะครับ ความรักไม่ต้องพูดถึงครับ อกหักตลอดครับ
วางของก่อน เล่นกล้ามท้อง โอ้เย้ เย้จับขากูอย่างนี้เลยจับกูจะซิทอัพ
ไม่รู้แล้ว
อะไร อะไรวะ
นี่เลยครับเพื่อนผมทั้งหมด แต่มีวันหนึ่งครับ มัน มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งครับซึ่ง ไอ้ภูมิเนี่ย มันไปบอกรักฟ้าก่อน แต่ผมก็ชอบฟ้าเหมือนกันนะ นี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้เกิดเรื่อง ในวันนี้ผมตัดสินใจที่จะบอกภูมิ เฮียภูมิ มีเรื่องจะคุยด้วยวะ
ทำไมอ่ะมึงมีอะไรให้พูด
คือว่ากูชอบฟ้าว่ะ กูรักเขาอ่ะ
เมื่อไหร่
ไม่นาน มึงให้กูได้ไหม
มึงก็รู้ว่ากูชอบเขาไอ้เหี้ย
มึงให้เพื่อนไม่ได้แค่นี้ไม่ได้อะ ฮะ
ทำไมมึงไร้สาระอย่างนี้วะ
แล้วมึงอะไรมึงมึงอะไรของมึงเนี่ย
ปล่อยกูหยุดดิเหี้ยมึงสองคนเนี่ยสัตว์จะล่ามาแค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ มึงตบเหี้ยนี่
นี่เลยครับ คือสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้น
เชี่ยเลย ไม่เครียดเครียดเรื่องเพื่อน
แดกปลาหมึกไหม
เอาเลย เหี้ย เครียดเรื่องเพื่อน ทั้งๆที่กูชอบเขาก่อน แม่งมาเสือกแย่งกู
เอ้ย ฟังนะ คำว่าคำว่าเพื่อนตายอ่ะมันหายากแต่ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนมีแฟน หาหาได้ตลอดนะ
แฟนอะไรแฟน
อ๋อใช่
เออ
แล้วจะ
ใจพวกมึงมากนะเว้ย
แล้วจะเคลียร์กับบียังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรจัดการ
เฮ้ย มันอยู่นู่นอ่ะบีอยู่นู่นอ่ะ
เออ
ไปตามมันดิ ไปหาเขาดิ
ขอบใจพวกมึงมากจริง
เออโชคดี
เป็นเชี่ยอะไรวะ
เหี้ยอะไร
เอ้ยพวกมึงแดกปลาหมึกไหม
ไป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 ไม่ต้อง
หมึกอร่อยนะปะเพื่อนชวนกินอยู่แล้วกินด้วยกันปะ
แดกพ่อ อะไรมีเรื่องอะไรบอกมา
เฮ้ย เรากลับไปเป็นเพื่อนไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ผิดเองไอ้เหี้ย
ติดอะไรมึง
ขอโทษ
รอเล่นไอ้เหี้ย
เออ
เที่ยวผู้หญิงคนเดียวเราไม่เสียหรอก
เออ
เออ
ต้องอย่างนี้ดิเพื่อนกู
เอ อ
เออ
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 จริงไหม
จริง
จริงไหมเออมาหอมแก้มดิไอ้เหี้ยฟ้ามา
เอ้า บิ๊กฟูพอดีแฟนใหม่เราเอง
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ ทำไมหนึ่งสองสามเหี้ย
เชี่ย